สวัสดีครับ ลูกชายคนโตมาเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้มื้อนี้ได้กินข้าวคนเดียวครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้แม่อ้อเพิ่น เอาไปก่อนเลยครับเพิ่นกินไปก่อนเพิ่นหาบ่ไหวเพิ่นหาต้มบ่ไหวครับมื้อนี้ครับมื้อนี้เสนอเมนูครับพี่ครับพี่น้อง มึงดูพี่น้อง ต้มเอ็นต้มเนื้อเอ็น คุณนะ เปื่อยๆ กับแจ่ว ครับแจ่วขมครับแจ่วบี มื้อนี้มื้อผักครับมื้อนี้ เอาแบบ ต้มมันฮ้อน ไม่ออกมันหาเอาไว้ครับเพิ่นก็ได้กินไปก่อน เพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นบ่กินข้าวแลง ผมเอาผู้เดียวมื้อนี้ มาครับมาเด้อครับ มากินแซ่บๆกันครับ กับข้าวเหนียว มาครับ พี่น้องหิวข้าว แซ่บๆ ซดน้ำลองดู ที่แรกว่าจะกิน ซอยจุ วันนี้ไปเห็นข่าวอยู่เมืองไทยครับพี่น้อง เห็นข่าวงัวเป็นโรคเป็นหยังก็เลยโอ้ ก็เลยบ่คิดอยากครับท่านกินแล้วพี่น้องข้างบ้านกันท่านเบิ่งแล้วก็คิดอยากนำก็เลยโอ้บ่กินหรอกครับ รอสักหน่อยกันเนาะ กินทุกครับ นุ่ม จามพี่น้อง พี่น้องที่เบิ่งแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้มันเลยครับ ถ้าอยากให้ดีครับกดติดตามให้มันนะครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอด สุดยอดสุดยอด ต้มเนื้อติดมันพี่น้องเอ้ย โดนเนื้อได้กินครับต้มมันไม่กันเลย มันไม่ค่อยมีเวลาเฮ็ดนะพี่น้อง นุ่ม ดีมาก ได้มาพี่น้อง มีแห้งไงอย่างเดียวเออ เบิ่นตัวเบิ่นน้ำ อยู่ในพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ย กินผู้เดียวบ่แซ่บมาเลยครับพี่น้อง ฮะ จังไดก็ขอขอบบุญขอบคุณครับพี่น้องครับที่เขามารับชมทางช่องของลูกชายคนโต channel นะครับเนาะ ฝากกดติดตามให้นั้นไว้ด้วยครับเด้อที่เขามารับชมครับ ถ้าเกิดว่ามักก็กดไลค์ ถ้าเกิดว่าใช่ก็กดแชร์ครับพี่น้อง ฝากช่องกันหน่อยไว้ช่องนะครับ โอ้อยู่อังมั่งพี่น้องกันนี่ สำหรับคลิปนี้ครับพาพี่น้องมาแซ่บนัวแซ่บนัวคือเก่าครับกับต้มเนื้อติดมันติดเอ็น กับแจ่วบีขมๆครับผม สำหรับที่นี่แซ่บอิ่ม เอา ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ